เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะลูกค้าเป็นรุ่น GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆเลยนะ เป็นสีที่นิยมเลยก็ว่าได้นะอ่ะผมลืมแจ้งนะ ตัวนี้เป็นตัวสี่วาล์วแล้วนะครับลูกค้า ชุดสีสวยๆเลยเป็นสีน้ำตาลนะครับผมสวยๆตัดด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆครับลูกค้านะ ท่อได้เป็นท่อเดิมนะ คันนี้เดิมๆทั้งคันเลย มีกุญแจ keyless มาให้ถึง สอง ดอกเลยนะฮะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี สว่างๆเลยครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะฮะ อ่าชุดสีฝั่งนี้สวยสายเหมือนฝั่งนู้นเลยนะฮะ อาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลย เครื่องข้างเดิมๆนะครับผมไม่มีดังไม่มีควันเลยนะครับ พร้อมกับขี่ใช้งานเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ ระบบไฟติดครบเลย เดี๋ยวเรามา ดูที่เลขไมล์กันหน่อยนะฮะ อ่านี่กุญแจ keyless นะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับผม อ่า สตาร์ทง่ายๆเลยครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ระบบไฟติดครบครับ รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย หากใครสนใจนะฮะ เจ้าคันนี้นะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ